หากจะพูดถึงอาหารการกินของชาวลัวปลังเชียงตุงแห่งนี้ บอกตรงๆว่าหลากหลายมากๆนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำยำข้าวซอยขาวของชาวปลังที่นี่
อ่าเจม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  เนี่ย จาก เนี่ยถ้าอยากมีกล้ามต้องอย่างนี้ หมูอ่ะ ตอนนี้น้องจันแสงนะฮะจันแสงเขาจะมาบอกสูตรในการยำอะไรครับ
ยำข้าวซอย
ยำข้าวซอยเดี๋ยวน้องจันแสงเขาเนาะอันนี้อันนี้ลูกมือเนาะลูกมือชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ผมสามแก้วนะครับ
เริ่มแล้วนะกระเทียมเจียวใส่หรือยัง
อ้าว น้องจันแสงน้องจันแสงถามหน่อยอันนี้เป็นเส้นอะไรครับ
อันนี้เส้นข้าวซอย เขาเรียกบอกว่าข้าวซอยเส้นเล็ก
ข้าวซอยเส้นเล็ก
อ๋อมันจะเส้นใหญ่เป็นเส้นน้อยเป็นเส้นเล็กๆถ้าเกิดยำจะอร่อยอันนี้คือ
อืม เป็นอืมแล้ว
อ่ะอันนี้คือกะหล่ำปีที่
อันนี้ก็เป็น กะหล่ำปีจาก
ซอยเมื่อกี้
ดอยเหมย
ใช่
อ๋อที่ว่าอาขาเขาปลูก
ใช่ค่ะ
ลูกเบลเลอร์เลย
ลูกก็เลยเท่านี้เลย
โอเคก่อนอื่นเราต้องทำใส่อะไรก่อนครับ
ใส่กระเทียมเจียวก่อนค่ะ
อันนี้กระเทียมเจียวใช่ไหมกระเทียมเจียวเหมือนเดิม
กระเทียมเจียวหอมๆอันนี้เจียวแบบหอมๆเลยนะ
ครับ
ใส่เยอะถึงจะหอมๆอร่อย
อื
อ่ะ
ม
แล้วก็ อันนี้คือถั่วดินที่คั่วแล้วก็เอามาตำเอามาบด
ถั่วลิสง
ใช่
โอเคครับ
ใส่เยอะก็จะอร่อยอันนี้
อ๋อ
ใส่หมดหมดเลยเนาะ
ใช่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 
อันนี้คือพริกที่เราเจียวเองหรือบดเองใช่
พริกที่เรา เผ็ดนะ
เผ็ดมาก
หอมด้วยเพราะเราเป็นคนคั่วเอง
หอมด้วย ใช่คั่วเองเจียวเองแล้วก็บดเอง
จัดไปเลยค่ะ
จัดไปเลยแซ่บๆ
อืม
น้ำน้ำตาลทำใส่ทำใส่น้ำปลาผง
น้ำน้ำตาลไม่ใส่ใช่ไหมครับ
ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตัดนิดนึง อันนี้คือผงชูรส
ผงชูรส
นี่คือเอ่อปอกำไตก่อนน้ำปลาผง
น้ำปลาพอง
ว่าทากำหน่อยแน่น้ำปลาพอง
น้ำปลาพอง
ใช่ อ่ะ อันนี้คือ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นน้ำจัง
น้ำจัง
น้ำจังจากเชียงตุงคือซีอิ๊วดำใช่ไหมเขาเรียกอะไร
ใช่น่าจะใช่อย่างนั้นก็เต้าเจี้ยวดองนั่นแหละ
อ่า ใช่
เต้าเจี้ยวหมักโอเค
อ่าใช่ต้องใส่
ใส่
ต้องใส่ให้มันมีสีสันแล้วก็
ใส่กี่ขวดครับ
ใส่สองขวด
สองขวดรสชาติมันเค็มไหมฮะ
มันเค็ม
ไม่เค็ม
มันจะเค็มนิดนิดนิดนึงอ่า
อืม
แล้วเราไม่ต้องจะเป็นต้องใส่เกลือ
ดู ดูยี่ห้อขวดหน่อยได้ไหมโจน
ปานตีเฉวยปานตีเฉวยปานตี
ปันเตโอเค ได้จ้า
ยอนเนอะอ่ะ
คลุกต่อคลุกต่อ ยอนอแปลว่าคลุกเลยนะนวด
นวดอ่ะคลุกเลย
นวด
เท่ากับมีกำเกิน
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำเกินให้ก่อน
จะ เขาเขากลัวมันช้ำ
ใส่เอาให้ ใส่เลย
อ๋อกลัวเส้นมันจะเปื่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาเริ่ม
ก็จะมีผู้รู้กับผู้ตามนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเขาคล่องจริงๆอ่ะ
กำนะ กำไหมแอปก็เออกำกันนะ
อืม
ใส่หมดแล้วนะคะ ใส่ให้หมดเลย
ตอนนี้หมดเลยไม่เอากลับแล้ว
ไม่เอากลับละ จะแจกให้หมดหมดเลยให้มันอร่อยเลย
ไปแต่อย่างน้อยผมขอชิมสักนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้
จะได้ชิม
อือฮึ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเครื่องมันจะครบไม่ครบยังไม่รู้เนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องชิมดูก่อน น้ำเป็นน้ำต่างเขาเสียงเอาวะเนี่ย ที่ปุ่นมีทางเลยก็เอามาใส่ในอินเดีย
เขาบอกว่า
โอ้กำเกินแล้วก็ กล้วยกล้วยกำ
เมื่อกี้ผมชิม ตัวมะละกอยำไปแล้วนะครับ ขอขอชิมตัวนี้ดู
อันนี้คือตะเกียบสมัยโบราณพี่
อันนี้ตะเกียบพ่อแม่ให้มาตะเกียบพ่อแม่ให้มา อืมอร่อยเด็กกินได้ครับ เด็กกินได้ หอมหอมกระเทียม หอมกะหล่ำปีเขาอร่อยมันกรอบมันขนาดยำตั้งนานยังกรอบนะเนี่ย
ตั้งแต่ผมเดินทางมาถึงเชียงตุงแห่งนี้เรื่องอาหารการกินนั้นบอกได้คำเดียวว่าไม่เคยซ้ำกันแม้แต่มื้อเดียว ชาวรั้วปลังประเทศไทยที่มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวปลังเชียงตุงแห่งนี้ต่างพูดเสียงเดียวกันว่าอาหารนั้นค่อนข้างที่จะสดและอร่อยเป็นอย่างมาก คลิปหน้าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนโปรดกดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยด้วยครับสวัสดีครับ